สวัสดีเจ้า เดี๋ยววันนี้จะปามา set up อันห้องทรีทเมนต์เนาะ ตี้เยียะก๋านเนาะ ต๋อนเดินเข้ามาบ่ได้ถ่าย <coughs> มันมีอันผ้าปูเตียง ผ้าห่มกา อันอะหยังต่างๆ เนี่ย หื้อเฮาเอาต๋อนตี้เฮาเตียวเข้ามาแล้วเนาะ แล้วต๋อนนี้เฮาก็เข้ามาในห้อง อย่างแรกเฮาก็ใส่ผ้าปูเตียงก่อน ผ้าปูเตียงแล้ว แล้วก็จะมีผ้าคลุมเนาะ อันนี้ไว้สำหรับคลุมลูกค้า ผ้านี่ก็เป๋นไส้ทวินเนาะ แล้วตังลุ่มนี่ก็จะมีแผ่นความฮ้อนนะ หื้อลูกค้าอุ่น ตี้แต่เตียงอะ มันมีอันแผ่นความฮ้อนมาตวยอยู่แล้ว แต่บางคนชอบแบบว่าฮ้อน ฮ้อนๆ นี่นะ เฮาก็เลยใส่อันนี้เพิ่มเข้าไป แล้วอันนี้ก็จะเป๋นผ้าห่ม เนี่ย หื้อมันงามๆ เข่งๆ ตึงๆ เนาะ อันนี้ก็จะเป๋นผ้าปูคลุมอันตี้อะหยังก็ ตี้หน้าเฮาลงไปเนี่ย ภาษาไทยว่าฮ้องหยัง face cradle มันก็จะออกมาประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะมา มาดูเตียง เตียงก็มีจั้นนะ ไว้ใส่ของ อันนี้ก็เป๋นผ้าความฮ้อนของเอิร์ธไลท์เนาะ แล้วเฮาก็เปิดไว้สักอันระดับต่ำไอ้เนาะ จะได้บ่ฮ้อนเกินไป อันนี้ก็จะเป๋นเตียงเนาะ สามารถปรับขึ้นลงได้ มีตี้กดตี้ปุ้น แล้วก็รีโมทก็มี อันนี้ก็คือความฮ้อนของเตียง อันนี้ก็จะเป๋นตู้เยียะความฮ้อนเนาะ ก็ปรับเวลาได้ แล้วก็จะมีไฟตี้นี่ตวย นี่ ไฟนี่ก็เปลี่ยนสีได้ ใค่ได้สีแดงกะ ก็ว่าใค่ได้สีฟ้า สีเขียว สีชมพู โอ้ นี่ มีหมด สีม่วงกา ไฟมิบมิบมับมับ อย่างดิสโกเทคก็มีนะ <laughs> นักแกเนาะ แต่ปกติเฮาใจ๊สีฟ้า และอันนี้นะ ก็จะเป๋นอันลงมาหื้อคนตี้นมใหญ่ๆ เนาะ ตรงเนี้ย เฮาก็จะกดลงได้ แล้วนี่มันก็จะยุบลงไป นี่ นี่นะ เว้าลงไปเองนะ สำหรับคนนมใหญ่ แล้วแล้วก็เอาขึ้นมาขึ้น อันก็ นี่นะ อันนี้ผ้าปูอันแน่ก็มันก็จะเป็นทรงนี้ แล้วก็ใส่ลงไปอีกเลย ก็อันนี้โดยรวมการจัดเตียง แล้วเดี๋ยวจะมีผ้าปูอัน ติดปืนนี่ตัว เห็นนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเนี่ยอันน้ำมันนวดนี่นะ อันนี้ก็ตัวเลือก แล้วก็มาใส่เป็นอัน เป็นเส้นอันนี้นะ ให้ลูกค้าดมว่าจะเอากินอันไหนเนาะ กับนี่เราก็มาแปลงผ้าฮ้อน เนาะ ก็ ก็ผ้าฮ้อนเนาะ เราก็จะแยะง่ายๆ โดยบ่ต้องให้เปิดให้มันฮ้อนๆก่อน มันจะได้ฮ้อนโวยๆ แล้วเราก็ตบผ้าอย่างนี้นะ สามตบนี่นะ ตบเข้าตบเข้านี่นะ แล้วเราก็ไล่ผ่านนี่เลย กำนี้เราก็บ่จำเป็นต้องมาได้บิดบิดบิดนี่นะ เปลืองแห้งข้อเห็นเนาะ ใส่อีเลย แล้วมันจะออกมาพอดีเลย นี่ นี่นะ ตบไว้ ทับทับกัน เนี่ยไว้ มันก็จะ เปียกพอดีเลย นี่นะ แล้วเราก็ เต็กเต็กมันเห็นหน่อย นี่นะ หันก่อนมัน เดี๋ยวเราไปใส่ในหม้ออัน นึ่งผ้ามันก็หม้ออบผ้ามันก็จะ อายมันเนาะ มันก็จะเปียกไปด้วยกันละ เนี่ยเนี่ยไว้แห้อันก่อน แล้วกับนี่เราก็มา ใส่ไว้ในตู้นี้ นี่นะ เดี๋ยวจะเนี่ยผ้าอันรองคอฮ้อนกับผ้าปิดตาฮ้อนไว้ตรงนี้ตัว อันนี้เป็นผ้าเปียกไว้เจ็ดลังกับเจ็ดตีน โอเค กำนี้ผ้ารองคอเนาะ ผ้าประมาณนี้นะ เราตบเข้ามากึ่งกลางหากันนี้ อันนี้ที่ปุ้ยเนี่ยนะ แล้วก็ตบลงมา ได้สักสามตบ ปลายหน่อย อันนี้เอาไว้ห้องคอ ลูกค้าได้ประมาณนี้นะ แล้วก็นี่ผ้าปิดตา เราจะตบออกมาเป็นหุ่มดอกไม้อย่างนี้ ผ้ามันผืนประมาณนี้เนาะ นี่ แล้วก็เราตบเกิงลงมาหากัน ปล่อยปลายมันมาอีกมาเลย แล้วก็ตบลงมา แล้วก็นี่เราก็หมุนเข้าไปทางใน แล้วเอาปลายนี่เหน็บลงในหูนี่นะ แล้วก็อันนี้ก็ตบลงมาเป็นรูปกีบดอกงามก็ กำนี้ก็จะเอานี่ไปใส่ไว้ใน เดี๋ยวกันไว้บนนี้กัน นี่นะ ใส่ไว้อีก ก็ ก็นี่เป็นผ้า ผ้าวางคอเนกโรไอ้นะ เรียบร้อย อันนี้ก็การปรับเตียงเนาะ อันนี้สำหรับตีนให้มันขึ้นลง อันนี้ก็เตียงความสูงต่ำเนาะ อันนี้ก็ส่วนหัวเนาะให้มันขึ้นลงไงเนาะ นี่เราก็จะปรับลงหน่อย หลักการปรับเตียงเนาะ เราก็จะพอว่านี่กำมือหลวมๆนี่นะ แล้วก็เวียงไปมาอีถ้าอันหมอกข้อมือเราอันเนี้ย ข้อนิ้วเราเนี่ย สัมผัสกับเตียงนี่ก็โอเคนะ จะไปให้มันสูงนะแก ถ้าสูงแล้วเดี๋ยวจะยกไหล่แล้วมันจะเจ็บเฮากำลุนนี่เนาะ ประมาณนี้ ให้มันแบบถูไปมาไปมาได้สะดวกเนาะ ถ้ามันติดก็เอาลงหน่อย นี่นะ ประมาณนี้ เห็นปะเดี๋ยวจะให้พออันนี้อันยกหัวขึ้น อันยกได้มอกใด ก็ยกให้ขึ้นนั่งได้เลยอะ โดยที่บ่ต้องเนี่ย เก้าสิบองศาเลย อันนะ นี่ก็เอาลงขึ้นกำนี้ส่วนตีน ตีนก็ยกขึ้นได้สูงอยู่ นั่นนะ ตึกเนาะ ก็เอาลงขึ้น นี่ ในห้องก็จะมีแอร์ มีที่ห้องข้อเท้า มีโปรแกรมเพลงเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงปลาย มีช่องเพลงให้เลือกเนาะ แล้วก็เวลา เวลาเรานวด นี่นะ แล้วก็มีหูฟังตัวถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากปิดเก็บเสียงนี่เนาะ มีแอลกอฮอล์ล้างมือ อันนี้ตีเก็บผ้าปู ผ้าฮ้อน ผ้าคลุมเตียง ผ้าเช็ดหน้า ผ้าปิดอันนี้นะ แล้วก็อ่างล้างจาน หลุมนี่ก็จะเป็นตีเก็บของ อันนี้ถุงไว้ใส่เวลาเราเนี่ย แต่ละคาบแล้วเราก็เอาใส่ถุงนี่แล้วก็ไปใส่ขว้างถังขยะ อุปกรณ์ต่างๆ อันนี้ก็หม้อหินร่อนเนาะ แล้วก็ตี้เก็บของ หม้อหินร้อนนี่ก็ ตี้นี่เปิ้นใส่น้ำเนาะ ใส่น้ำแต่ว่าปุยนี่ลวกนะแกนะมาใส่นะ เพราะว่าใส่น้ำแล้วมันต้องมาเจ็ดอยู่ดีอะ อันนี้มาใส่แล้วก็เฮาใจ๊แล้วก็ล้างแล้วก็เป๋นกำเป๋นกำไปเลย เวลาปิดงานคาบมาก็สะดวกเว้ย บ่ต้องมาเสียเวลาล้างอันนี้ เฮาเยียะแล้วเป๋นอันเป๋นอันไปเลย ก็วันนี้ก็เต้าอี้เนาะ ไว้ปะกั๋นใหม่คราวหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า